ค่ะพ่อไสวค่ะ
ดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่1เมษายน2568เนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณพ่อเนาะค่ะ มาตามคุณพ่อมื้อนี้วันที่24เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันแนวใดนอ
โอ้ยฝันเห็นเหือยังว่าเด็กน้อยขี่เหือ เด็กน้อยประมาณ4-5 ปีนี่แหละมันพายเรือมากันว่าห้องก็บ่แม่นห้องมันอยากเป็นซ่านทะเลนะ
อืม
เห็นแต่หมอกควันกลุ่มที่ มันอายน้ำขึ้นไปเลี้ยวไปเห็นเหือเด็กน้อยโอ้ บ้านนี้มันก็พันพายเจ้าเจ้าเขามา มาหอดลุมมาย่านคืนน้ำบ่ห้ำตัว มันก็บ่ปากเลยมันยิ้มใส่ซื่อๆแล้วว่าคืนน้ำเด้อว่าขอกันย่างโขงไป
อืม
โขงไปก็ไปขึ้นแท่ตีนผู้ตัวนั้นก็ผู้ก็บ่สูงบ่ได้ดอก
ค่ะ
ก็ไปเห็นบางอยู่ในโกนเนี่ยว่าบางนั่นมันหัวมันโผล่อยู่ในโกน
อืม
โกนใหม่
ค่ะ
ตัวว่า หัวบางตัวนั่นว่า แต่หัวอีหยัง แล้วเบิ่งเฮ็ดจะได้เอ้ยกูสิเอา ได้ว่า เจ้าของผันบ่มีหยังนะ ก็เลย มาบัดหนาก่อน จังสิมาเอาว่า โค้งกลับมากับพอดีหูเมื่อ
อืมฝันซ้ำนี่เนาะฝันสั้นๆ
เท่านั้นที่ละ พันสันๆยังว่าบ่ได้พันยาว
ค่ะขออนุญาตถามคุณพ่อเนาะ คุณพ่อฝันเห็นเด็กน้อยนี่เป็นเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายนั่งอยู่ในเรือเป็นบ่คะ
มันพายเรือมา เด็กหน่อยมันพายเรือมาผู้หนึ่งเห็นผู้เดียวเท่านั้นละ
อืม ค่ะ ค่ะเรือนี่เป็นเรือลักษณะแบบใดเรือใหญ่เรือน้อยหรือเรือพาย
เรือพายเรืออันนี้ธรรมดาเฮา
อ๋อเรือพายเนาะเป็นเรือพายเนาะค่ะ บ้านนี้คุณพ่อนี่ สิตีแนวทางให้ตัวใดนอ
เฮาพันเห็นเหือมันเป็นหกบ่เห็นบ่พันว่าเด็กหน่อยอยู่ในเหือชุดนั้นมันออก 61อันนี้ก็เด็กหน่อยมันพายเหือ
อืม ค่ะ
มันก็6116คือเก่าแหละล่ะ
6116คือเก่าเนาะ
ตัวนี้ที่มันเลขล่าง
ค่ะ
แต่ว่าตัวในบาง
อืม
มันอยู่สูงเนี่ยมันเป็นเลขบนนะบางอยู่ในโกน
อืม ค่ะ
โกนก็ เก้าหัวมันก็หา เก้าหาหาเก้านี่ล่ะ
เอา9559
คันมันเป็นศูนย์ ก็05โหลดนะคันมันโกนมันเป็นศูนย์
ค่ะ
คือ05โหลด
คุณพ่อเห็นบางนี่มันโผล่หัวออกมาจากโกนแม่นบ่ อืม
บางมันโผล่หัวออกมา ก็ว่า ตัวนั้นจะมันเลขบน
อืม
บางตัวบักใหญ่หนึ่งโอ้ยกูบ่มีหยังจะเอามึงดอกว่าปืนก็บ่มีหยังก็บ่มี
อืม
ไปถือออกก็อย่ามันบินออกมาแล้วก็มันสิบ่ได้มันก็เลย บ่ทันเฮ็ดมันดอกว่าก็เลย
ค่ะ
ย่างกายไป
อืม
ก็พอดีหูเมื่อ
อืมก็พอดีหูเมื่อคุณพ่อก็สิตีให้เป็น50แล้วก็95 แม่นบ่คะ
เออ 905
905เลข3ตัวตัดกับหมุนเอา
บาดนี้ก็ อัน595นี่ล่ะคันมันสิเป็น
595
เออสองคู่
595กับ5กับ905
905
ค่ะ ส่วนที่ฝันเห็นเด็กน้อยนั่งเรือคุณพ่อให้ 61 เอา51 กันไว้บ่ยังเทื่อเหือเป็น5
เออให้ 61 จักแหล้วมันบ่ค่อยเป็นเด้นางคันเป็น6โลด
คันเป็น 6ในความฝันของคุณพ่อเนาะ
เออคันเฮาฝันเห็นเรือ 3เทื่อแล้วนี่ล่ะเทื่อ3นี่ล่ะ
ค่ะ ในความฝันของคุณพ่อเนาะค่ะ
เออ
ถ้าคุณพ่อเพิ่นฝันมันสิเป็น6เพิ่นว่าค่ะ
มันเป็น 6
อ่ะค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ค่ะ แต่ว่าแนวทางของคุณพ่อให้มาชัดเจนก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อไสวสุขูสุคนค่ะ ค่ะ ในคลิปนี้คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแล้วก็ฝันเท่านั้นทีละเห็นเท่านั้นทีละ
ค่ะ ขอบคุณพ่อไสวได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ
เออขอบคุณครับ
ในงวดวันที่1เมษายน 2568 คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณพ่อเนาะค่ะ คุณพ่อนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อย เพิ่นว่าพายเรือมาเพิ่นว่าค่ะพายมาผู้เดียวเด็กน้อยกับเด็กน้อยผู้ชายเพิ่นว่านั่งอยู่ในเรือแล้วก็พายเองเพิ่นว่า พายมาแล้วคุณพ่อก็เลยว่าบ่ย้านบ่คือพายมาเนาะค่ะ ถามเด็กน้อยเด็กน้อยก็ว่าบ่เนาะค่ะ ในความฝันก็ฝันซ้ำนั่นเพิ่นว่าแล้วก็ย่างอ้อมไปเพิ่นว่าขึ้นภูไปเพิ่นว่าแล้วไปพ้อวางเพิ่นว่าอยู่ในโกนหูเพิ่นว่าป้อนหัวเฮ็ดพ่อวออยู่เพิ่นว่าค่ะ บางนี่บางตัวเดียวเพิ่นว่าค่ะพ่อบางเนาะค่ะ เป็นสัตว์ป่าเพิ่นว่าค่ะพ่อตัวเดียวโผล่หัวออกมาจากหูเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าคุณพ่อนี่บ่มีอาวุธไปนำเลยบ่ได้เพิ่นว่าเดี๋ยวจังสิกลับมาเอาเพิ่นว่าหลังจากนั้นก็หูเมื่อเนาะค่ะพอสวัยตีแนวทางความฝันให้ก็คือ905เนาะค่ะ เป็นเลขบนเพิ่นว่าตีจากบางเพิ่นว่าค่ะ9นี่ตีมาจากโกนเพิ่นว่าค่ะ0นี่ตีมาจากหูเพิ่นว่า5นี่ตีมาจากหัวบางเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ได้ตีให้เป็น905เนาะค่ะเลข3ตัวตีจากฝันค่ะ แล้วก็อีกคุ้มหนึ่ง5นี่ตีมาจากหัวบางเพิ่นว่า9นี่ตีมาจากโกนเพิ่นว่าค่ะ5นี่อีกคุ้มหนึ่งก็คือ ตีมาจากฮูเพิ่นว่าฮูเป็นหาก็ได้เพิ่นว่าค่ะหอหีบเนาะค่ะน้ำหอเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นเลขหามเนาะค่ะ595เพิ่นว่าเลข3ตัวตีจากฝันเป็นเลขบุญเพิ่นว่าค่ะแล้วก็เน้นๆเลยเนาะค่ะวงกลมให้61เพิ่นว่า ตีจากเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะพายเรือเพิ่นว่าค่ะเรือนี่ตีเป็น6เพิ่นว่าถ้าฝันเห็นเรือยามใดบ่เคยพลาดเพิ่นว่าค่ะถ้าคุณพ่อฝันนี่สิตีเป็นน้ำ6เลยเพิ่นว่าค่ะจับ6ใส่เนาะค่ะ1นี่ตีมาจากเด็กน้อยนั่งอยู่ในเรือเนาะค่ะพายเรือเพิ่นว่าเด็กน้อยผู้ชายผู้เดียวเพิ่นว่าตีเป็น1เพิ่นว่าจับ1ใส่เป็น61เน้นๆเลยล่างเพิ่นว่าค่ะเป็นเลขตีจากฝันบ่เคยพลาดเพิ่นว่าถ้าฝันเห็นเด็กน้อยนั่งเรือนี่เพิ่นว่าค่ะแนวทางของพ่อไสวให้มาชัดเจนค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุคนแต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะตัดกับหมุนนำมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ